เพื่อนๆรู้จักบิงซูใช่ไหมครับ ไอ้บิงซูคากิโกริน้ำแข็งใส เอาเป็นว่าผมจะเรียกไอ้พวกนี้ว่าบิงซูละกันเพื่อจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ คือบิงซูเนี่ยมันก็อร่อยดีใช่ไหมครับ ผมก็ชอบกินเหมือนกัน แต่เพื่อนๆเคยสงสัยอย่างหนึ่งไหมครับ ว่าทำไมมันต้องทำให้ตักยากขนาดนี้ด้วย คือจริงๆผมก็เข้าใจแหละว่าการเอาน้ำแข็งใสมาโปะลงบนถ้วยเล็กๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสไตล์อย่างหนึ่งเอาไว้ถ่ายรูปลง อินสตาแกรม แบบ cool ๆได้ แต่พอถึงเวลาที่ต้องกินเท่านั้นแหละ วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนวิธีกินบิงซูยังไงไม่ให้หกเลอะเทอะแบบ easy ซึ่งวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ผมค้นพบมาด้วยตัวเองเลยนะครับ คือผมหมายถึงว่าผม search Google มาด้วยตัวเองอะนะ ขั้นตอนที่หนึ่ง จากที่ผมสังเกตคนส่วนใหญ่ก็จะเริ่มกินบิงซูจากการแซะน้ำแข็งด้านข้างก่อน ซึ่งนั่นเป็นวิธีที่ผิด เพราะว่าการแซะน้ำแข็งด้านข้างก่อนเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้บิงซูของคุณเสียสมดุลและไม่สามารถรับน้ำหนักของน้ำแข็งที่อยู่ด้านบนได้ จนสุดท้ายเนี่ยน้ำแข็งที่อยู่ด้านบนมันก็จะร่วงลงมา วิธีที่ถูกต้องเนี่ยก็คือการตักน้ำแข็งจากด้านบนโดยให้ตรงกลางเนี่ยเป็นรูเล็กน้อย ลองนึกภาพแบบปล่องภูเขาไฟหรืออะไรแบบนั้นนะครับ และอย่างบิงซูของบางร้านเนี่ยอย่างเช่นร้านเอ่อ After Me เนี่ยก็จะให้ซอสมาด้วย ซึ่งอย่าเพิ่งราดในขั้นตอนนี้เพราะว่ามันอาจจะทำให้ซอสเนี่ยหกเลอะเทอะได้ ขั้นตอนที่สอง พอเราได้ปล่องภูเขาไฟแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือกินบิงซูโดยการตักน้ำแข็งจากด้านนอกเข้าไปตรงกลาง ซึ่งวิธีกินแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้น้ำแข็งใสเนี่ยไม่หกลงมาด้านนอก โดยเวลากินเนี่ยก็ต้องคอยตักน้ำแข็งใสโดยให้ตรงกลางเนี่ยมีระดับต่ำกว่าน้ำแข็งใสส่วนที่อยู่ตรงขอบ ซึ่งถ้าเพื่อนๆตักลงมาได้ลึกพอประมาณแล้วเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ตรงกลางที่สามารถราดซอสลงไปได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหกอีกด้วย ลองจินตนาการถึงแบบเอ่อ บ่อน้ำก็ได้ครับ ขั้นตอนที่สาม ก็ เอ่อทำขั้นตอนที่สองต่อไปเรื่อยๆ ใช่ครับ แค่นั้นแหละครับ ขั้นตอนที่สี่ พอกินมาเรื่อยๆจนถึงขอบถ้วยเนี่ยทุกอย่างมันก็จะ easy แล้วครับ ทีนี้เนี่ยจะกินยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ จะนั่งกินนอนกิน ยืนกิน หรือว่าจะกินไปด้วยแล้วทำโจทย์แคลคูลัสไปด้วยก็ไม่มีใครว่า เพียงแค่เพื่อนๆทำตามขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถกินบิงซูได้โดยไม่หกเลอะเทอะอีกต่อไป เห็นไหมครับบอกแล้วว่า easy.